ค่ำวันนี้ค่ะทางช่องสามนะคะก็ได้เป็นเจ้าภาพร่วมในงานสวดพระอภิธรรมศพคุณแม่อัมพรวาทินคุณแม่ของคุณนพพรวาทินนะคะซึ่งก็เป็นผู้จัดรายการแข่งขันมวยไทยไทยไฟท์ทางช่องสามค่ะซึ่งเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลวในวัย แปดสิบสอง ปีนะคะที่ศาลาอเนกประสงค์วัดลาดพร้าวเมื่อคืนนี้ก็เป็นคืนที่หกแล้วนะคะมีคุณประสานมาลีนนท์เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคุณประวิทย์คุณอรัญญาคุณวรวัฒน์ แล้วก็มีคุณสุรินทร์คุณสมรักคุณบริสุทธิ์คุณวิบูลย์นะคะพร้อมด้วยผู้จัดละครและนักแสดงค่ะพี่กอบสุขพี่เอกสมาคุณแอนทองประสมแล้วก็อีกหลายท่านรวมถึงแขกในวงการกีฬาสื่อมวลชนและนักธุรกิจด้วยนะคะที่ได้มาร่วมแสดงความเสียใจต่อการจากไปในครั้งนี้ค่ะและในวันนี้นะคะก็จะเป็นการสวดพระอภิธรรมศพเป็นคืนสุดท้ายจากนั้นจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนด้วยนะคะที่วัดลาดพร้าวค่ะ